สวัสดีครับท่านผู้ฟัง พบกันอีกเช่นเคยกับสายกลางชาแนล วันนี้จะมาขอเล่าถึง ย้อนคำทำนายอนาคตของโลกจากมาเธอร์ซิปตันเมื่อ500กว่าปีที่ผ่านมาโดยวันนี้กระผมจะพาท่านย้อนไปเมื่อ500กว่าปีที่แม่หมอคนนี้เคยทำนายอนาคตไว้หลายอย่างซึ่งได้เกิดขึ้นจริงแล้วหลายอย่างในยุคนี้ส่วนจะมีอะไรบ้างนั้นลองมาฟังกันดูนะครับคำทำนายที่จะเล่านี้มีทั้งเรื่องที่เกิดขึ้นจริงและยังมาไม่ถึงโดยมาเธอร์ซิปตันเป็นชาวอังกฤษเกิดในปีค.ศ. 1488 ชื่อเดิมของเธอชื่อว่าเออร์ซูล่าซอนเทียรูปร่างเธอใหญ่กว่าคนธรรมดาหลังค่อมหน้าตาน่าเกลียดน่ากลัวแต่เธอฉลาดเป็นกรดหลายคนรู้จักเธอในฐานะแม่มดนักทำนายที่มีชื่อเสียงเธอทำนายเรื่องราวต่างๆมากมายอย่างตรงไปตรงมาชัดเจนกว่านอสตราดามุสที่เขียนซับซ้อนและกว้างเกินไป เธอทำนายเกี่ยวกับเครื่องบินรถยนต์เรือดำน้ำและทองคำแคลิฟอร์เนียรวมไปถึงการทำนายวันสิ้นโลกหายนะโลกสังคมความเป็นอยู่การรับรู้ข่าวสารตอนนั้นไม่เท่าปัจจุบันตอนนั้นโลกยังไม่รู้จักแผ่นดินอเมริกาเลยด้วยซ้ำข้อความหลายๆอย่างฟังดูวิทยาศาสตร์เกินยุคเกินสมัยเมื่อกว่า500ปีก่อนมากในปี 1561 มาเธอร์ซิปตันถูกตัดสินว่าเป็นแม่มดเธอถูกเผาทั้งเป็น สำหรับคำทำนายมาเธอร์ซิปตันกระผมจะแบ่งออกเป็นสองส่วนคือส่วนที่เกิดขึ้นแล้วและส่วนที่ยังไม่เกิดขึ้นท่านผู้ฟังลองมาช่วยกันตีความดูนะครับเธอบอกว่ารถม้าสี่ล้อจะเคลื่อนที่ได้โดยไม่มีม้านั่นก็คือรถยนต์ โลกจะเกิดความทุกข์และอุบัติเหตุมีทั่วไป นั่นก็คืออุบัติเหตุต่างๆจากเทคโนโลยีที่มากขึ้นคนจะบินไปได้รอบโลกนั่นก็คือเครื่องบินข่าวสารรวดเร็วยิ่งกว่ากระพริบตานั่นก็คืออินเทอร์เน็ตน้ำจะเพิ่มปริมาณอย่างน่าประหลาดใจ นั่นก็คือน้ำแข็งขั้วโลกเริ่มละลายระดับน้ำทะเลสูงขึ้นผู้คนจะขับขี่ผ่านทะลุภูเขาใหญ่ ทั้งที่ไม่มีม้าหรือลาไปด้วยกับเขานั่นก็คือรถไฟใต้ดินใต้น้ำผู้คนจะเดินได้นั่นก็คืออุโมงค์ข้ามทะเลผู้คนจะสามารถเดินทางในอวกาศนั่นก็คือยานอวกาศบ้านที่ทำด้วยฟางและกิ่งไม้จะน้อยลงนั่นก็คือบ้านสมัยใหม่นิยมใช้ปูนกันหมดแล้ว เหล็กที่อยู่บนน้ำจะลอยน้ำได้ง่ายเหมือนเรือที่ทำด้วยไม้นั่นก็คือเรือยนต์ทองจะโผล่ขึ้นมาให้เห็นในกระแสน้ำและก้อนหินในแผ่นดินที่ไม่มีใครรู้จักในขณะนั้น นั่นก็คือการค้นพบทองในอเมริกาเป็นยุคตื่นทองผู้หญิงก็จะทำตามความนิยมทั่วไปคือแต่งตัวเหมือนผู้ชายใส่กางเกงขายาวและตัดผมของตัวเองออกนั่นก็คือผู้หญิงสมัยใหม่บางคนนุ่งยีนตัดผมสั้นลงซึ่งสมัยนั้นผู้หญิงอังกฤษถือเป็นเรื่องที่แปลกมากพวกเธอจะขี่ค่อมขาไปอย่างไม่อายอย่างกับพวกแม่มดขี่ไม้กวาดตอนนี้นั่นก็คือเวลาผู้หญิงขี่ม้าก็จะเอาขาทั้งสองข้างพาดไว้ข้างเดียวกันของม้าไม่ได้ค่อมขี่เหมือนปัจจุบันเหล่าภรรยาจะลูบไล้แมวและหมานั่นก็คือคนที่รักหมาแมวผู้คนจะอาศัยอยู่ข้างกับหมูนั่นก็คือที่อยู่อาศัยคับแคบขึ้นอย่างเช่นคอนโดและทาวน์เฮาส์เมื่อรูปภาพเต็มไปด้วยการเคลื่อนไหวมีอิสระเหมือนมีชีวิตนั่นก็คือทีวีเมื่อเรือที่เหมือนปลาว่ายอยู่ใต้ทะเลนั่นก็คือเรือดำน้ำเมื่อมนุษย์จะเหมือนนกที่สำรวจไปทั่วท้องฟ้านั่นก็คือดาวเทียมและส่วนที่สอง คือคำทำนายที่ทำนายไว้แต่ยังไม่เกิดขึ้นเธอบอกว่าพายุจะบ้าคลั่งและมหาสมุทรจะคำรามเมื่อยมทูตยืนในทะเลและชายฝั่งและเมื่อคนเป่าเขาสัตว์อันมหัศจรรย์นั้นโลกเก่าจะตายและโลกใหม่จะเกิดมังกรเหมือนไฟจะบินข้ามท้องฟ้า6 ครั้งก่อนที่โลกนี้จะตายมนุษย์จะสั่นสะเทือนและหวาดกลัว น้ำท่วมจะเข้ามาท่วมพื้นที่ทั้งหลายด้วยเสียงสนั่นหวั่นไหว ทำให้มนุษย์ถอยหรือเข้าไปหลบในโคลนเลนและเมื่อหางมังกรได้ผ่านไปแล้วผู้คนก็ลืมกันไป และยิ้มและมีชีวิตต่อไปสายไปแล้วสายไปแล้วสำหรับมนุษยชาติที่ได้รับสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นอย่างสาสมใบหน้าที่สร้างยิ้มของเขาความเป็นผู้ดีจอมปลอมของเขาจะรับใช้พระเจ้าทั้งหลายและพวกเขาก็จะส่งมังกรกลับมาเพื่อจุดให้ท้องฟ้าสว่างไสว หางของมันจะแตกออกลงบนผิวโลกและทำให้มันแยกออกจากกันและผู้คนจะหลบหนีไม่ว่ากษัตริย์ขุนนางและผู้ใช้แรงงานมหาสมุทรจะสูงขึ้นขยับเข้าไปในชายฝั่งผืนที่ดินก็จะแตกและแยกออกจากกันอย่างแรงอีกครั้ง ไม่ใช่ว่าทุกวิญญาณบนโลกจะตาย ในขณะที่หางมังกรกวาดผ่านไป ไม่ใช่ว่าทุกแผ่นดินบนผิวโลกจะจมน้ำแต่แผ่นดินเหล่านั้นจะเกลือกกลิ้งอยู่ในสิ่งที่เน่าเหม็นแต่จะมีแผ่นดินหนึ่งที่โผล่ขึ้นมาจากทะเลแห้งสะอาดอ่อนนุ่มและอิสระดังนั้นมันจึงกลายเป็นแหล่งกำเนิดใหม่ของผู้คนก่อนที่มนุษยชาติจะเริ่มต้นใหม่งูใหญ่สีเงินจะมาให้เห็นและคายมนุษย์ที่เราไม่เคยรู้จักมาก่อนออกมา ร่วมกับโลกเจริญเติบโตตอนนี้ความหนาวเย็นจากความร้อนของมันผู้คนเหล่านี้สามารถทำความรู้จิตใจแก่ผู้คนในอนาคตเพื่อที่จะอยู่ร่วมกันได้และแสดงให้คนรู้ที่จะอยู่และรักและให้ทานเด็กเหล่านี้ที่มีสายตาที่สองเป็นเรื่องธรรมชาติที่พวกเขาจะเติบโตอย่างสง่างามถ่อมตัวและเมื่อไหร่ที่เขาโตขึ้นยุคทองจะเริ่มต้นอีกครั้ง และทั้งหมดก็คือคำทำนายจากมาเธอร์ซิปตันที่ทำนายไว้เมื่อ500กว่าปีก่อนซึ่งพวกเราก็ต้องมาตีความเพิ่มเติมกันเอาเองว่าเธอหมายถึงอะไร สำหรับเรื่องราวที่นำมาเสนอก็ได้จบลงเพียงเท่านี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านผู้ฟังนะครับสาธุ